ค่ะ สวัสดีค่ะ ว.เจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะคะ คูโบต้า เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง ค่ะ จดทะเบียนปี หกศูนย์ นะคะ เช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลว เช็คระบบไว้ให้ค่ะ ทั้งระบบไฟนะคะ ตัวรถใบดัน ผานพวนค่ะ คันนี้จดปี หกศูนย์ นะคะ จัดโปรโมชั่นอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ถัดมาเป็น เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง นะคะ จดทะเบียนปี หกสี่ ค่ะ ตัวรถใบดันผานพวนค่ะ สภาพสวยๆ สภาพเดิมๆจากโรงงานค่ะ ราคา ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง ค่ะ ชั่วโมงการทำงาน หนึ่งพัน กว่าๆนะคะ ถัดมาเป็นคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เป็นตัว เอส พี ค่ะ ตัวรถใบดันผานพวนตามสเปคโรงงานทุกจุดนะคะ ปี หกห้า ค่ะ จดทะเบียนปี หกห้า ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ ห้าร้อย กว่าๆค่ะ ราคา สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ รถทุกคันเรามีโปรจัดส่งฟรีให้ สามร้อย กมค่ะ ถัดมาเป็นคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เป็นตัว เอส พี ปี หกห้า เช่นเดียวกันค่ะ ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ แปดร้อย กว่าๆนะคะ เป็นชุดตักค่ะ ตัวรถชุดตักแล้วก็มีถังถ่วงค่ะ ราคา ห้าแสน ไม่ใช่สิ ราคา สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ยางดีสี่เส้นทั้ง สองสาม คันเลยนะคะ รถสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ราคาเบาๆค่ะ ราคาจับต้องได้นะคะ ถ้าเทียบกับ รุ่นปีหรือว่าสเปครถค่ะ ราคาสวยแน่นอนค่ะ ถัดมาเป็น ห้าศูนย์หนึ่งแปด คานโค้งค่ะ ตัวรถคานโค้งแล้วก็มีผานพวนค่ะ จดทะเบียนปี หกสอง นะคะ เช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวสภาพสวยๆค่ะ สีเดิมๆค่ะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทค่ะ ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที ค่ะ ถัดมาเป็น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เป็นตัว ดี ที จดทะเบียนปี ห้าเก้า ค่ะ ตัวรถใบดัน ผานพวนค่ะ ยางหน้าใหม่หนึ่งคู่นะคะ ส่วนยางหลังก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลว บวกทั้งงานสีแล้วก็หลังคาใหม่นะคะ สำหรับรถคันนี้ค่ะ สี่แสนหนึ่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ถัดมาเป็น แอล สามสี่ศูนย์แปด เป็นตัว ดี ไอ นะคะ ตัวรถใบดัน ผานพวนค่ะ เก็บเช็คสภาพไว้พร้อมใช้ให้ค่ะ คันนี้เดี๋ยวจะเปลี่ยนใส่ยางใหม่สีเส้นนะคะ แต่ยังไม่ทันได้เปลี่ยนค่ะ พอดีมันเป็นช่วงติดวันหยุดยาวนะคะ สต็อกยางที่ร้านหมดค่ะ อี เอฟ สี่ห้าสาม ที เป็นตัว แอล เอ็กซ์ ค่ะ จดทะเบียนปี ห้าสี่ ค่ะ ตัวรถใบดัน ผานพวนนะคะ ยางดีสี่เส้นค่ะ ยางหน้า เจ็ดสิบ ยางหลัง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ผานพวนมือสอง สอง สี่ หก เป็นผานหกใบ มีตำหนิผานบ้างนะคะ ใบผานบางค่ะ ตข ห้าสี่สี่หก สมุทรปราการค่ะ ราคา สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ค่ะ ฟอร์ด ห้าพันเจ็ดเจ็ด คันนี้ตัวรถใบดันผานเจ็ดค่ะ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท ไม่มีเล่มทะเบียนนะคะ ขายตามสภาพนะคะ พวกรถฟอร์ดค่ะ ที่ร้านไม่ได้บิ้วงานค่ะ ยันมา อี เอฟ สามห้าสอง ที ตัวรถใบดันผานพวนค่ะ เช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวไว้ค่ะ ทำสีตัวคัน ตัวคันล่างแล้วก็ใบดัน แล้วก็ตัวคันหน้าค่ะ แล้วก็กระทะล้อทั้งสองฝั่ง ส่วนตัวรถไม่ได้ทำสีนะคะ มีเบาะค่ะ พอดีเอาเบาะไปหุ้มใหม่อยู่นะคะ ผานพวนมือสองค่ะ ราคา หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สำหรับ อี เอฟ สามห้าสอง ที ไม่มีเล่มทะเบียนค่ะ รถตัก สามสี่ศูนย์แปด ตัวรถแล้วก็ชุดตักนะคะ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทค่ะ เช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ค่ะ พร้อมอัดสายไฮดรอลิกอะไรให้เรียบร้อยค่ะ ใช้งานปกตินะคะ ชุดไฟต่างๆค่ะ รถเกี่ยว อี ซี หกศูนย์ ค่ะ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ Ford เจ็ดเจ็ดหนึ่งศูนย์ ค่ะ ตัวรถใบดันอย่างเดียวค่ะ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ เป็นฟอร์ดสองเพลานะคะ ยางดีสี่เส้นค่ะ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี คันนี้รอเก็บสภาพนะคะ เป็นตัว เอส พี ค่ะ ไม่มั่นใจปีจดทะเบียนนะคะ ยังไม่ทันได้เปิดดูเล่มค่ะ ตัวรถใบดันแล้วเขาก็จะมีผานพวน เก็บเช็คสภาพพร้อมใช้บวกทั้งงานสีทั้งคันค่ะ รถเครื่องเดิมค่ะ แค่รอเก็บเช็คระบบส่วนอื่นให้นะคะ บวกกับงานสี ราคายังไม่ทันได้ดูสเปคค่ะ ฝากไว้ก่อนนะคะสำหรับใครที่หา สี่เจ็ด เอส พี อยู่ค่ะ ที่ร้านมีคันหนึ่งค่ะ ยางดีสี่เส้นค่ะ คลิปนี้ เอ่อ ประจำวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เป็นวันพระค่ะ วัน อ่า วันพระใหญ่ด้วยมั้งวันนี้น่ะ หลายๆท่านก็คงจะไปดูเขาแห่เทียนกันนะคะ มีรถแห่เทียนตามจังหวัดต่างๆ ตามอำเภอต่างๆค่ะ อุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆ ตัวขุดมัน เก้าพันห้าร้อย บาทค่ะ ใส่ สามสิบ ถึง ห้าสิบ แรงค่ะ ผานพวนต่างๆนะคะ ตัวขุดมันตัวยกล่องค่ะ ลอตเตอรี่มือหนึ่งมือสองค่ะ กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านมากๆนะคะ ขอให้เดือนสิงหาคมนี้เป็นเดือนที่ดีค่ะ ค้าขายร่ำรวยร่ำรวยค่ะ